ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เขาอยู่บ้านทุ่งทรายครับ เทศบาลตำบลทุ่งทรายอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้มาเที่ยวร้านหมูครับร้านเสริมสวยต่ายกับจอยครับ ลูกหลานพี่น้องบ้านหนองนกซุ่มลูกหลานพี่น้องบ้านเบืองลมนี่แหละครับ มาเปิดร้านเสริมสวยตรงข้ามธกสทุ่งทรายด้วยครับ ใครอยากรออยากสวยเขาร้านนี่บ่ผิดหวังรอสวยทุกคนครับ ร้านเสริมสวยต่ายกับจอยอันนี้เบอร์โทรนะครับเด้อ Barber and Beauty นะครับอันนี้เบอร์โทร ครับ นอกจากเสริมสวยแล้วก็สิมีขายกะหรี่ปั๊บพร้อมนะครับเด้อ ร้าน นี่ครับ เจ้าของร้านนั่งยิ้มอยู่นะ กะหรี่ปั๊บต่ายกับจอยไส้แน่นๆไส้ไก่ไส้ถั่วไส้เผือกครับ นี่พญดอนก็จะมาขายเคฟนะครับพญดอนกับพี่น้องบ้านหนองซุ่มเขานี่แหละ ครับเคฟตาดอนถูกอร่อยก็สั่น <laughs> แต่ก็ได้มาอย่างน้อยเนาะ เอามาอย่างครับ แล้วก็สอ
ก็กระจอยน่ะ
อ๋อครับ
ใช่เหรอล่ะ
โอ้ร้านที่นอนผมพูดอยู่หุ่นเดี๋ยวผมมาถ่ายร้านหมูซื้อ ครับ <laughs> เคฟตาดอนครับเคฟตาดอน ครับ เคฟตาดอนมีหลายใสเลยครับเด้อพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ ประมาณนี้แหละ กะหรี่ปั๊บ ต่ายกะจอย เสริมสวยเคฟตาดอนครับ น้อยนี่แม่เพิ่นก็มาขายของพร้อมนะครับเด้อ <laughs> ขายกล้วยทอดครับ เฮ้ย เต้าหู้ทอดขาหมูด้วยครับ นี่นะครับติดต่อจุกใกล้ๆกันนี่แหละครับ ฟังคุณก็จะเป็นแผงพระ <laughs> นะครับเด้อแผงพระเด้อเพิ่นเพิ่นนั่งบุญ นะครับ ไปเข้าไปเบิ่งในบรรยากาศในร้านกัน ร้านต่ายกะจอยเสริมสวยมีอย่างแหน่ รถสีหลายจักหน่อยครับไทยไประวัดระวังไปครับอยู่ข้างถนน อ่าพอดีมีลูกค้ามาซื้อกะหรี่ปั๊บพอดีครับนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆเลย นี่นะครับ ปั๊บกะหรี่ปั๊บ ไปก็กำลังเอากะหรี่ให้ลูกค้าอยู่ครับ กะหรี่ปั๊บ อ่ะไปเบิ่งในร้านกัน เอาทักทายหน่อยเด้อสองหนุ่มทักทายนะ <laughs> ฝากร้านนะครับฝากร้าน ฝากร้านเครปตาดอนกะหรี่ปั๊บ ต่ายกะจอยครับตรงไหนพระดอน ร้านเสริมสวยต่ายกะจอยพร้อมครับ พิกัดตรงข้ามธกสทุ่งทรายนะครับอ่ะผมให้เบิ่งธกส อู้ธกส ครับ อ่ะไปเบิ่งในร้านเพิ่นมันมีหยังแหน่ นี่ครับ สะซอยใดสักคิ้วนะครับ เชื่อมแกนสปาผม ยืดผม ยืดก้นดัดดัดปลายครับ ที่ทอกหนังศีรษะ ข้าวกินสดสิ ทำไฮไลท์ผมทำสีผมนวดหน้าอบไอน้ำนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับเนาะ มาร้านนี้ว่าผิดหวังครับสวยรอทุกคน บริการตัดผมหญิงชายชายหญิงด้วยครับ ก็จะมีหมองนั่ง นั่งเล่นข้างนอกครับ ปลูกบอนสีไปอีก ก็จะมีพระแม่ธรณีมวยผมนะครับเด้อร้านนี้ ครับ บอนสีนี่ก็ขายว่าสันครับ อ่ะผมพาไปเบิ่งข้างใน ขายอย่างหลายอย่าง ร้านหมูพวกกันนี่แหละครับนี่นี่ อ่านี่ครับมีเจลพร้อม เอาร้านนี้ต้องสวมแมสนะครับ เรื่องถอดรองเท้า ยินดีต้อนรับครับนี่แหละไปเบิ่งบรรยากาศในร้านครับ บรรยากาศในร้านกว้างขวาง ผมก็ ผมก็ใช้บริการตัดผมตลอดเลยนะครับ สร้างว่าโอ้ยผมหัวนี่กินง่ายๆว่าสั่นใส่เวลาพอถึงจะกะที่ <laughs> ได้ตังค์แล้วว่าสั่น ผมเป็นคนผมหน่อยนะครับ อ่าพอดีมีลูกค้ามาจะมาตัดผมพอดีเข้ามาเลยครับพ่อ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยนี่ครับลูกค้าเข้ามาตัดผมพอดี เขาไปเบิ่งราคาครับราคา นี่ครับเด้อราคาเด้อ เบิ่งเอา บรรยากาศในร้าน มี คิว อาร์ Code ครับจ่าย ง่ายๆ นะครับ มาร้านนี้ไม่ผิดหวังครับสวยหล่อทุกคนครับ ครับน้องนั่นก็สิมีของขายพร้อมนะครับ เด้อ เอาเบิ่งเอาเด้อครับอยากได้อิหยัง มาของสวยของงามครับ มีหมดทุกอย่าง ครีมต่างๆอย่างต่างๆครับนี่ นี่ผมก็บ่ค่อยมีความรู้หรอกครับนี่ของเป็นของเสริมสวยผู้หญิง อยากได้หยังมาเบิ่งเอาเด้อครับ นี่ครับ
นี่ผมไม่ได้ย้อม
รับปิด
ย้อม ผมว่าผมไม่ได้ย้อม
รับปิดช็อป
ไปบ้านหน้าขาวหมดแล้ว
มาเลือกมาเบิ่งเอาของเสริมสวยผู้หญิง ฝากพี่ฝากน้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายๆด้วยครับ มาอุดหนุนสนับสนุนร้านต่ายกับจอยเลยครับเข้ามาร้านนี้บ่ผิดหวัง ตรงพิกัดตรงข้ามธกสทุ่งทรายเลยครับ มีแม่นักกวักกล้อง
ได้กำลังมันต้องได้อะไรเงี้ยเรา กำลังเอาตั้งไปอยู่ตั้ง
เดี๋ยวผมสิถ้าถ้าไปเบิ่งน้องเขากำลังเฮ็ดกะหรี่ปั๊บนะครับ อ่ะเอาเก็บบรรยากาศภายในร้านก่อนโอ้ยทุกอย่าง ครับ ไปบริการตัดผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นความสวยความงามของผู้หญิงครับนี่ อุปกรณ์ครบครันทุกอย่าง มีพัดลม มีแต่เย็นดีเลยสิ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกะหรี่ปั๊บครับกำลังเฮ็ดกะหรี่ปั๊บ นี่นะครับ บรรยากาศภายข้างใน มี พระพิฆเนศพร้อมครับ องค์พ่อโลหะพร้อม เขากำลังทำเลยกำลังทำกะหรี่ปั๊บเลยครับ นี่ครับ ครับวิธีการทำกะหรี่ปั๊บก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศภายในร้านเก็บบรรยากาศภายในร้านต่อ กะหรี่ปั๊บ อร่อยอร่อยไส้ถั่วครับ ไส้เผือก ไส้ไก่ กะหรี่ปั๊บไส้แน่นๆตายกระจอย ครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ